วันนี้นะคะขอมาสรุปนะคะสำหรับเดือนที่แล้วนะคะว่ามีสายการบินไหนเปิดบ้างแล้วก็มีน้องๆนักเรียนพี่กิ๊กกี้นะคะที่ได้ไปมากกว่า 20 คนเลยนะภูมิใจมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นคนสอน private ทั้งหมดดังนั้นพี่บอกเลยว่าภูมิใจมากๆเลยนะคะน้องพี่นะคะได้สกูตไปนะคะ3คนนะได้เวียดเจ็ตไป1คนแล้วก็ได้คาเท่นะคะได้ไป4คนเอเชน่าได้ไป4คนเนาะแล้วก็มีสายไหนกะมีเอมิเรตได้ไป1คนนะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆเนาะแล้วก็ยังมีสายอื่นๆอีกนะที่เป็นสายเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะในรอบเดือนอ๋อนกไงนกได้ไป4คนเช่นกันค่ะดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็มีหลายๆสายพี่อยากจะบอกนะคะว่า ในการสมัครลูกเรือนะคะกับการตัดสินใจเรียนสมัครแอร์เนาะอยากจะให้น้องๆนะคะคำนึงถึง1อย่างเลยนะคะก็คือเรื่องของการเตรียมตัวในการตอบคำถามค่ะจริงๆไม่จำเป็นต้องเรียนกับพี่กี้ก็ได้นะคะเรียนกับใครก็ได้แต่ว่าขออย่างหนึ่งค่ะว่าคนนั้นนะคะที่เป็นผู้สอนของน้องๆค่ะจะต้องมีความเป็นครูแล้วก็เข้าใจเนาะว่าเขาอะค่ะจะต้องดึงเอาความสามารถน้องตรงไหนออกมาบ้างอะไรคือจุดเด่นของน้องอะไรคือสิ่งที่น้องยังขาดอยู่ซึ่งอันนี้ค่ะมันจะทำให้น้องพัฒนาเร็วขึ้นดังนั้นพี่บอกเลยนะคะว่าน้องๆของพี่หลายๆคนนะคะที่ได้นะคะสายการบินต่างๆเนี่ยก็คือเรียน private กันแล้วก็คือใช้เวลาเนี่ยมันได้อยู่กับพี่เนาะมันก็จะมีความที่น้องๆเขาได้เข้าใจแล้วก็เก็ตว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างประมาณนี้ซึ่งอันนี้อยากจะให้น้องๆเนาะลองกลับไปลองคิดเนาะในการบางครั้งที่เรียนนะคะให้เลือกเรียน learning style ที่เหมาะกับเราจะดีที่สุดเลยต่อมานะคะอีกอันนึงนะก็คืออยากจะให้น้องๆนะคะไปหาประสบการณ์ต่างๆค่ะเพื่อเตรียมไว้ในการสมัครลูกเรือนะคะโดยเฉพาะเรซูเม่ที่ ATS friendly นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ก็มีช่วยแนะนำนะคะสำหรับเรซูเม่ที่เป็น ATS friendly สำหรับการสแกนนะคะ อันนี้นะคะพี่รับทำด้วยเนาะก็ราคาตามนี้เลยเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นการแนะนำแล้วก็บอกแล้วก็แบบเพิ่มรายละเอียดให้โดยน้องสามารถจะพูดเป็นภาษาไทยได้อะไรเงี้ยแล้วพี่จะทำให้มัน match กับสายการบินที่น้องไปนะคะนะก็ นอกจากไอเรื่องเรซูเม่ที่พี่รับดูแล้วเนาะพี่ก็มีอีกอันนึงนะคะก็คือนอกจากอยากจะพูดก็คือเรื่องการเตรียมตัวการเตรียมตัวเนี่ยนะคะเราควรจะรู้จากคำถามเบื้องต้นในการสมัครเนาะในฐานะที่พี่เนาะเคยเป็นอาจารย์มหาลัยมาก่อนนะคะเนาะพี่ก็จะบอกว่าตอนที่พี่สอนเนาะ Eng Communication แล้วก็ Eng for Applying เนาะjob interview ต่างๆนะคะพี่ก็จะเห็นเลยว่าน้องๆคนที่เตรียมตัวมาดีและสามารถเล่าเรื่องโดยการใช้ STAR ได้STAR คืออะไรเนาะลองไปดูได้นะคะถ้าหากใครยังไม่มั่นใจนะว่า STAR คืออะไรแล้วไม่รู้จะตอบยังไงนะคะพี่แนะนำนะคะพี่มีเป็น Open Chat จ้าซึ่ง Open Chat ของพี่นะคะก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ การเตรียมตัวตอบคำถาม การทำ group discussion แล้วก็มีคลาสฟรีต่างๆ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าคลาสฟรีของพี่นะคะ ก็คือฟรีจริงๆ แล้วก็แบบคือสอนจริงๆนะคะ แต่ว่าจะมีบาง week นะคะ เพราะว่าบาง week อะค่ะ พี่ก็ยังต้องเรียนปอเอกของพี่เนาะ เออ เมื่อไหร่จะจบพี่ขอให้พี่จบสักทีนะคะ นะ ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่อยากจะลองให้เข้านะคะ ลองมาในนะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ลองใช้ วิดีโอนี้นะคะ เป็น research ของตัวเองที่พัฒนาตัวเองสำหรับใครนะคะที่ยังกังวลอยู่เนาะว่าแบบตัวเองจะพัฒนายังไงดีไม่รู้จริงๆนะคะ ไม่มีใครเป็นแบบพี่ที่เคยสมัครแอร์หรือว่าพี่ที่สมัครแอร์ก็จะมักจะบอกว่าแบบฉันจำไม่ได้ว่าเขาถามอะไรเนี่ยนะคะ พี่แนะนำเนาะอยากได้พี่สาวที่แนะนำได้ตลอดเวลา แล้วก็คนที่ดูแลแล้วก็บอกตรงๆเนาะถ้าเคยดูfeedback เนาะว่าพี่สอนเป็นยังไงก็จะเข้าใจเนาะว่าพี่ค่อนข้างที่จะซีเรียสและจริงจังดังนั้นการเรียนนะคะมันจะเหมือนกับ พูดตรงเหมือนกับเวลาพี่เรียนปอเอกอะคือหนูต้องทำการบ้านมาก่อนทำเหมือนทำวิจัยเนาะหนูต้องเข้าใจสายการบินพี่ให้ทุกอย่างไปหมดแล้ว เหลือที่หนูจะต้องรับโดยการที่ทำการบ้านศึกษา history ศึกษา framework ศึกษา framework คืออะไร คือขั้นตอนของการสมัครว่าสายนั้นมันเป็นอย่างไร ซึ่งพี่อธิบายไปหมดแล้ว แต่พี่จะถามในคลาส ดังนั้นนะคะ มันจะเป็นการเรียนแบบที่เรา active learning จริงๆ คือมันเรียนด้วยกันนะทั้งสองฝ่าย เพราะว่าพี่ก็ต้องทำการบ้านมาก่อนที่จะสอน คือจะบอกนะคะว่าพี่กิ๊กไม่มีนะ ที่จะแบบ อ่านตามสไลด์นะคะ ไม่มีนะคะ คือทุกอย่างพี่ใส่การสอนไม่งั้นพี่ไม่ไปเรียนไม่เสียเงินเยอะมากไปเรียนการสอนนะเพราะพี่อยากสอนให้ได้จริงๆ แล้วก็พี่คิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่หลาย ๆ คนนะคะกำลังมองหาอยู่ แล้วก็มันช่วยจริง ๆนะคะ ในการที่ทำให้น้องๆติดปีกไวขึ้น เพราะว่าการที่เราสอนแล้วทำให้น้อง get แล้วเข้าใจโดยมีหลายสไตล์ มันไม่ใช่แค่ lecture class lecture class ใครก็ทำได้ค่ะเนาะก็แค่ยืนแล้วก็สอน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  แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น ซึ่งอันนี้มันต้องไปเรียนแล้วมันต้องมีการลงมือทำกับนักเรียน มีการทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นสิ่งที่พี่ทำอ่ะคือพี่ทำมาทางด้านเกี่ยวกับ communication แล้วก็ตัวเองก็เป็นลูกเรือมาก่อนด้วยเนาะดังนั้นก็อยากจะให้น้องๆค่ะลองพิจารณาเนาะในการเลือก ผู้สอนที่เหมาะกับตัวเราเองเนาะพี่ไม่ได้บอกว่าการ learning style ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะน้องๆบางคนนะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไวแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าตามทฤษฎีก็คือ metacognitive เนาะคือเขาสามารถที่จะระลึกตระหนักและเรียนรู้ได้ โดยการมีไอ้ meta เนี่ยที่แบบมันเป็นแบบ circle อ่ะเขาสามารถที่จะทำได้และเรียนรู้ได้ตัวเอง น้องพวกนี้ก็มีค่ะ แล้วเขาก็ไปเรียนที่ไหนเขาก็ได้หมดแหละเออแต่ก็จะมีน้องหลาย ๆ คนที่ต้องการพวก corrective feedback มีการจี้ มีการแก้ ซึ่งพี่ก็ต้องบอกนะว่าพี่เป็นสไตล์แบบนั้นก็คือ ถ้าพี่เห็นว่าไม่โอเค ก็คือพี่ก็จะบอกเลย ไม่มีการแบบโอเคนะ ปล่อยผ่านไม่นะคะเนาะดังนั้นก็มันจะจี้ได้ตรงจุดและจี้ทุกจุดจริง ๆนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าพี่ไม่ปล่อยผ่านนะคะนะเป็นสไตล์ของพี่นั้นหลาย ๆ คนที่มาเรียนกับพี่ก็อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยแบบ overwhelming มากๆ คือมันแน่น intense จริง ๆ นะคะ intense คือ intensive จริง ๆ ก็คือมันเป็นเชิงลึกจริง ๆ มันเป็นเชิง การวิเคราะห์วิพากษ์การเหมือนกับน้องจะต้องมา present ด้วย ซึ่งถ้าน้องๆหลายคนที่มาเรียนกับพี่ก็จะรู้เนาะว่าการบ้านค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มันก็จะได้ฝึกเยอะนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะอัปเดต เพราะว่าคือน้องๆที่เรียน private อะเนาะพี่ก็ไม่ได้แบบจะมาพูดตรงหน้าตรง Public นะ เพราะว่าเราก็แบบเข้าใจเนาะเขาเรียน private เขาอยากเก็บไว้ว่าแบบหลายๆคนนะคะเขาไม่ได้อยากบอกใครว่าเขาเรียนแอร์มาก่อน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นผลดีกับเขาเนาะมันอาจจะโดนคำถามที่ยากขึ้นหรือมีแบบว่าอะไรที่ทำให้กรรมการรู้สึก โอ้เขาเตรียมตัวมานะเขาต้องทำได้ดีกว่านี้ ดังนั้นนะคะน้องๆของพี่หลายคนก็ไม่บอกว่าเรียนกับใครเนาะตัวพี่ก็เช่นกันเนาะพี่ก็จะไม่ได้บอกเป็นรายละเอียดแบบว่าต้องมาเอาsuccess ยกเว้นที่เขายินดีและ willing ที่จะแบบให้พี่จริง ๆนะคะ ดังนั้นอันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเล่าเนาะเมาส์มอยกับเรื่องการสมัครแอร์แต่จะบอกเลยนะคะว่าการสมัครแอร์นะคะ มีพื้นที่สำหรับคนที่พร้อมจริงๆเท่านั้นค่ะ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ bye นะตามที่ Open Chat นะจ๊ะ ถ้าสนใจนะคะ มีคลาสฟรีตลอดนะจ๊ะ แล้วก็อ่ะก่อนไปอีกอันนึงจ้ะ วิงค่ะนะหนังสือวิงนะคะขายนะคะ ตีพิมพ์ครั้งที่ 3 แล้วนะ ตีพิมพ์ครั้งที่ 3 แล้ว แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งหนังสือวิงคลาสนี้นะคะมาพร้อมกับราคาที่ลดพิเศษจริงๆ แล้วก็เขียนโดยพี่เองทั้งหมด ดังนั้นนะคะ อีกอันนึงนะที่พี่อยากจะพูดก็คือ การมีหนังสือการเลคเชอร์การฝึกการทุกอย่างอบรมนะสามารถเอามาให้พี่ตรวจการบ้านด้วยสำหรับน้องที่เรียนที่ซื้อหนังสือวิงคลาสไปนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คือมาถามได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมีพวกตัวอย่างการฝึกต่างๆ แล้วก็สามารถเข้ากลุ่มเพื่อเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไรต่างๆ ได้อย่าง Exclusive เลยดังนั้นนะคะ มันเป็นการเรียนแบบที่เราไม่จำเป็นต้องมาเจอกันทุกวันเนาะเราเรียนจากวิดีโอก็ได้onsite ออนไลน์ก็ได้หมดเลยอ่ะประมาณนี้จ้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า